โอเคนะครับ คนที่2นะครับที่จะต้องไปเล่นเกมนี้นะครับนั่นคือ Ranger น้องใหม่ของเรา
ครับ
นะคุณเฟิร์สคณพันธ์
แค่ชื่อเขาเนี่ยก็ชื่อว่าเฟิร์สอะพี่
อ๋อเฟิร์สเนี่ยคือมาเป็นที่หนึ่ง
ใช่เลยครับ
อ๋อหนึ่งจากหัว
หนึ่งจากท้าย
ครับ ก็ต้องไปลุ้นตามเชียร์เฟิร์สหน่อยนะครับ เพราะว่าตั้งแต่เฟิร์สมาถ่ายรถโรงเรียนเนี่ย
ครับผม
ยังไม่เคยทำได้ดีเลยอ่ะยังไม่เคยเห็น
เคยเถอะผมเคยทำได้ดี
อะไร
เทปรวมกันที่รวมทุกคนผมก็ไม่ได้ทำได้แย่
แย่แต่ไม่ได้ดีอ่ะแล้วก็ล่าสุดคือแย่เลยเฟิร์ส
แต่ยังไม่แพ้ล่าสุดก็ยังไม่แพ้
เฟิร์สพร้อมไหม
พร้อมครับ
จริงๆคำสบประมาทอ่ะมันจะบีบคั้นให้กลายเป็นพลังของเราเดี๋ยวรอดูดีกว่าว่าผมทำได้ดีแค่ไหน ไม่พูดเยอะแล้วกัน
พร้อมออกแล้วล่ะครับอ่ะเล่นให้เต็มที่เลยนะเฟิร์ส
มาแล้วมาแล้วมาแล้วไวเลยไวเลย
ไม่ได้ยากนี่
เหมือนช้ากว่าม่อนนะ อันนี้ช้ากว่าม่อนช้ากว่าเฟิร์สต้องเร็วกว่านี้
นี่ตอนนี้นี่เอมอนถึงไปแล้วนะเริ่มอ่ะ
เฮ้ยไม่ได้ยากนี่
อันนี้มันดูแบบ
มีการแวะเล่นกล้องด้วย
ครับเริ่มชะลอแล้วล่ะครับเตรียมเข้าสู่ทางซิกแซกเฟิร์สจะหลบหลีกได้ไวสู้ม่อนได้หรือเปล่ามาดูกันครับ เอาต้องเร่ง speed ขึ้นอีกหน่อยแล้วล่ะเฟิร์สไปช้าแบบนี้เนี่ยจะแย่เอานะ
เฮ้ยเฮ้ยทำไมรถมันเหมือนจะหยุด รถมันเหมือนจะหยุดรถมันเหมือนจะหยุด
คือตอนนี้เล่นไป
สองคน
ที่สองเนี่ยคือรู้เลยว่าม่อนเร็วกว่าเฟิร์สแน่นอน
ใช่
ไปอีกลูกไป ไปวิ่งไปลูกวิ่งไป
เอาละครับมาถึงโค้งสุดท้ายเส้นชัยอยู่ไม่ไกลแล้วล่ะเฟิร์สเร่ง speed ไปเลยเร็ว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 
ไปข้างหน้าดิไปอีก
ในที่สุดก็มาถึงเส้นชัยจนได้ครับขับรถชมวิวสักเพลินเลยนะเฟิร์ส
โอเคพอแล้ว
2 นาทีขึ้นอ่ะม่อนได้นาทีกว่าๆถ้าแบบดูกะด้วยสายตา
อ่ะผ่านไปแค่2คนก็ยังวัดผลอะไรไม่ได้มากแล้วนะครับส่งคนที่3ลงมาต่อกันเลยดีกว่าเลโอ
เอาละครับและคนต่อไปนะครับก็คือน้องซิงครับคุณซิงฮาริสของเรานะครับนี่
เล่นใหญ่
ท่าเยอะท่าเยอะด้วยแต่ว่าซิงเนี่ยเท่าที่เราเคยไปเล่นเกม adventure อะไรต่างๆมานะเกมอะไรที่มันต้องแบบว่าขึ้นที่สูงแบบเสียวๆหน่อยเนี่ยเขาจะแบบ
ชำนาญ
เขากลัว แล้วเขากรี๊ดตลอดแล้วแบบไม่กล้าลงอ่ะจำได้ตั้งแต่ไปพวกเขาชนไก่ไปอะไรอย่างเงี้ยคือรอซิงนานมากเกม
ไม่ต้องพูดเยอะนี่ผมรอลงแล้วอีกแป๊บเดียวผมว้าไปอยู่นู่นเลย
โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูว่าซิงจะทำเวลาได้ดีขนาดไหนครับ
พร้อมครับ ตอนนี้มันคือปีใหม่ ปีใหม่ของผมมันคือปีแห่งความร้อนแรงและเร็ว ฉะนั้นเป้าหมายมีไว้พุ่งชนไปเลย
เฮ้อพูดดีมากทำให้ได้ตามเป้าด้วยแล้วกันนะจ๊ะซุงซิง พร้อมออกตัวพุ่งชนเป้าหมายแล้ว เอ้าตั้งสติให้ดีแล้วก็ไปให้ไวเลยนะซิง
คุณซิงนะตอนนี้ออกไปแล้วนะครับ speed ต้น
ดีดี
ดีอยู่ดีอยู่
ไป
คือถ้าไปใน speed นี้ได้แล้วไม่ใจเสาะเบรกซะก่อนเนี่ยน่าจะทำเวลาได้ดี นี่ เล่นเสียงเล่นเสียง
เฮ้ยมาได้ไวสมคำคุยเลยนะครับเนี่ยซิงคนใหม่ได้เกิดขึ้นแล้ว
โยกซ้ายโยกขวา
เฮ้ยแต่ก็ไปไวไวกว่าเฟิร์สนิดนึงอ่ะ
ใช่ใช่ไวกว่า
ตรงนั้นน่าจะเป็นโค้งที่แบบว่าแบบอันตรายที่สุดของแบบหักศอก
เอาละแกเอาละแกความเร็วเริ่มแผ่วซะแล้วสิต้องใช้ตัวช่วยซะแล้วเร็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 ว
มันไม่ค่อยไปเลยอะ
โทษซุกซิงเบรกเยอะไปจะต้องใช้ขาช่วยซะแล้วเหรอเนี่ย
แวะถ่ายรูปเหรอทำไมซิงช้าจัง ช้ามาก ชิงช้าชิงช้า
อ่ะเจอเส้นชัยแล้วอีกนิดเดียวเท่านั้นกระดึบช่วยหน่อยไหมซิง แล้วก็เข้าเส้นชัยไปได้อีกหนึ่งคนเลยครับ